มาแล้วครับ คาดการไว้ไม่มีผิด มาแล้ว แค่คืนเดียวครับ จากวานนี้ตรงนี้ เห็นวัวกินหญ้าอยู่เลย เช้านี้ไม่เหลือ เข้าแล้วครับ นาแปลงนี้ปีนี้จะท่วมหรือเปล่า คอยดูนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้น ถ้าน้ำเยอะเหมือนปีที่แล้วไม่เหลือครับ ตรงนี้เป็นทะเลเลย แปลงนี้จะไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะติดตามตอนต่อไปครับ ว่าจะท่วมเยอะท่วมน้อยปีนี้ สวัสดีครับ